ครับอันนี้ อยู่ภายในบริเวณปั๊มปตท อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ มา หาอุปกรณ์ในการช่วยบรรเทาความหนาวรวมทั้งกาแฟน้ำอุ่นโกโก้ นะและเสื้อกันฝน ตอนนี้ออกจากพะเยามามาแวะ ครับหนาวมากแม่สวยหนาวอากาศหนาวต้องมา
สวย
ใช้โกโก้เนี่ยป๋าตุ๋ยเอาโกโก้ เอามาบรรเทาความหนาวของร่างกายครับ คุณใช้ตัวช่วยป๋าตุ๋ยใช้ตัวช่วย เสื้อกันฝนลงมาใส่ข้างในอากาศหนาวเย็นมากครับ อันนี้อาเฮียยืมกันไกลยืมกันยืมกันไกลเห็นกันไกลของคุณน้องๆนะ ในร้านอเมซอนที่อำเภอแม่สวยนะฮะในปั๊มปตท
แต่งก่อนแต่งก่อน
เดี๋ยวใช้ตัวช่วยครับใช้ตัวช่วย สวย จะไปเที่ยวดอยผ้าห่มปกตอนนี้ใช้ตัวช่วยครับต้องใช้เสื้อกันฝน เดี๋ยวเทคนิคปัดตุ๋ยครับ
กันไกลแบบนี้ไม่จะมียับไงนะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
น้องว่ากันไกลแบบนี้มันจะมียับ
เออเนี่ย เออครับเออ เรียตุ๋ยครับใช้ตัวช่วยแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวบอกอากาศหนาวเย็นมาก สั่นสั่นช่วย มาช่วงหน้าหนาวตอนนี้ตัดแล้วกำลังแปรรูป เออเออโอ้ สาธิตวิธีการใส่หน่อย อ๋อ ดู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  หนึ่งเดียวตรงนี้ครับบรรเทาอากาศที่หนาวเย็น เสือไบเกอร์พะเยา เห็นน้ำอ่ะ ตัวที่สองครับอันนี้ อันนี้ สีม่วงสีเขียวก็ไม่ไหวแล้ว อากาศหนาวเย็นมาก แปรรูป แปรรูป อากาศหนาวเย็นมากนี่เห็นไหมฮะ ใช้ตัวช่วยเนี่ย ไม่เคยเจอ ถอดแล้ว ไม่ใส่ไม่ไหวหนาว เย็นมาก หนาว
กว่า
โอ้ นี่นี่ใช้ตัวช่วยโอ้ วิธีการใส่ อ่าใส่อย่างนี้
นี่
ใส่อย่างนี้นะ
ออกเป็นตัวเราแล้ว
ใส่อย่างนี้เราก็ต้องใส่อย่างนี้อีกทีนะต้อง
เป็นตัวเราแล้ว
ใส่ทับครับไม่ไหวหนาว หนาวมาก ไหวไหมไหม ไหวหนาว หนาวเย็นเนี่ย มือไม่รู้สึกเลยครับเนี่ย นึกว่านายแน่มาก <laughs> ไบเกอร์ไปยัง กลับมาแล้ว เจอเสือดาบเจอเสือภูเขาแล้วไม่ไหวนี่นี่นี่ ม่วงกับเขียวครับ ต้องทำ ป้องกันอากาศหนาวลม มากฮะเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวอำเภอฝางจะหนาวเย็นมากกว่านี้ รักษาสุขภาพไว้ก่อน เดินทางแล้วครับหนาวโอ้โหหนาวมาก อันนี้มา มาสองคัน สีดำกับสีขาว ไปผ้าห่มปกเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ ผ้าห่มปกนะฮะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ครับ ทางเข้าอำเภอฝางนะครับ ปากทางไม่สวย จะไปอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ไปเที่ยวดอยผ้าห่มปกนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงแยก ที่อำเภอฝาง บ่อน้ำมันฝางนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะไป เชียงใหม่ หัวมือนี้ก็ไปอำเภอฝางนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวดอยผ้าห่มปก ตอนนี้ก็มาถึงปากทางเข้าแล้วครับ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกครับ บ้านห้วยบอนนะครับตอนนี้กำลังจะมาถึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับ
นำเลยสองเท่าอีกเหรอ
ตอนนี้ตุย อีกประมาณกี่กิโลสิบแปดกิโลสิบหกกิโล อีกสิบหกกิโลเมตรนะครับจะเข้าไปประมาณ
สิบแปดสิบแปด
นะ
สิบแปดกิโล
สิบแปดกิโลอีกสิบแปดกิโลเมตรเดี๋ยวพาเข้าไปเที่ยวชมนะครับครับ ตอนนี้ก็มาถึง ด่านเก็บค่าธรรมเนียม ดอยผ้าห่มปกนะครับตอนนี้ตุ๋ยกำลัง เป็นผู้ที่อายุอยู่ในวัยที่เกินหกสิบนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการลงโน้ตบุ๊กไว้นะครับว่าใครมาใครไปใครมานะครับ เพื่อเป็นการ รักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวด้วยนะครับใครไปใครมานะ อันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุครับเนี่ย <laughs> ไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์ <laughs> โอ้โหตั๋ว วี ไอ พี นะครับโอ้โหเนี่ย ระยะทางตอนนี้ไปกี่กิโลนะครับอีกสิบแปดเหรอ ประมาณสิบเหลือสิบหกประมาณสิบหกกิโลเมตรนะฮะที่ที่จะเข้าไปถึงจุด ดอยผ้าห่มปกเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ตอนนี้ก็ถึงจุดชมวิว ก่อนถึงกิ่วลมนะฮะ มาชมทิวทัศน์ครับผม เนี่ย เสือขาวกับเสือดำ biker biker ตัวแทนพะเยามาท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไปที่ระลึกกัน
โดนตรงนี้ไว้
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวถอยลงไปนะ เดี๋ยวร่วงลงไปนะ เนี่ยสวยมากดูดูข้างล่างนะ สวยมาก โอ้โห อากาศหนาวเย็นมากนะอันนี้ต้องใช้ตัวช่วยนะ ใช้ตัวช่วย นี่นี่นี่ถ้าไม่มีตัวช่วยนะมาไม่ถึง <laughs> เย็นมาก ถนนเส้นทางถนนนี่ฮะมาง่ายมากฮะมาแค่สองโค้งเองระยะทางประมาณสิบแปดกิโลเมตรมีสองโค้งก็ถึงแล้วสองโค้ง
โค้งซ้ายกับโค้งขวา โค้งซ้ายกับโค้งขวา
โค้งซ้ายโค้งขวาสองโค้ง โอ้โหไปแล้วฮะ นี่ ชาบเลยโอ้วิ่งฉิวเลยเราต้องอิจฉาเลยเนี่ย ครับขออนุญาตนะครับฮะนักท่องเที่ยวมันเต็มนะฮะอากาศข้างบนนี่สุดยอดเลย แต่เส้นทางมาแค่สองโค้งเองก็ถึงแล้ว ไม่ไกลสองโค้งเองฮะ สิบแปดกิโลเมตรใช้ระยะรวมยี่สิบนาที โอ้ ฮะ อืม เนี่ย ไม่ไม่เกิดพะเยามาตัวแทนนะวันนี้ส่งตัวแทนมาสองลำ นะตอนนี้ที่จุดชมวิวข้างล่าง โอ้นั่นอะไรหน้าผาสวยจังป่ะ ขาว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อที่
เดี๋ยวไปต่อที่ไหน
ดอยอ่างขาง อ่างขางอ่างขาง
อ่างขางเออหลังจากมาจุดนี้นะฮะเดี๋ยวไปเที่ยวต่อที่ดอยอ่างขางนะ มีเวลาเยอะ ขึ้นมา ระยะทางใกล้สะดวกสบายฮะขึ้นก็ใช้เกียร์ต่ำลงก็ใช้เกียร์ต่ำฮะโอ้สบายมากมีสองอ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเที่ยวที่ดอยผ้าห่มปกนะฮะอ่าไปแล้ว
ไป ไป
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วฮะอยู่ลมหรือว่าดอยผ้าห่มปกนะจุดที่บริเวณกลางเต็นท์ ลงจอดรถปุ๊บนี่หนาวปุ๊บเลยครับโอ้โหอากาศได้ใจเลย มาขึ้นมาเส้นทางก็สะดวกครับขึ้นมาได้สองเกียร์ห้ามใช้เกียร์สูงนะใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียวขึ้นก็ลง ขึ้นก็ลงก็ต่ำขึ้นก็ต่ำนะ โอ้โหเนี่ย บรรยากาศนะครับข้างล่าง มีลานกลางเต็นท์นะ เดี๋ยวพาไปดู มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย เนี่ย ด้านล่างฮะด้านล่างด้านล่างเห็นวิวเห็นอะไรเยอะแยะเลย ไอ้ตัวเอง นี่อ่ะ เนี่ย โอ้ยเย็นได้ใจเลย <laughs> สั่นแล้วตอนนี้สั่นแล้ว สั่นแล้วครับสั่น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 สู้ ตุยบอกว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยป่าสนเนี่ยป่าสนได้ยินเสียงลม พัดฟู่ฟู่ฟู่เป็นไงบ้างยาอากาศเป็นไงบ้าง
แจมแจม
<laughs> อย่าลองโชว์ชุดที่กันลมด้วย <laughs> ต้องใช้เสื้อกันฝนนะเนี่ยไม่ไหวนะขึ้นมาเนี่ยไม่มีเสื้อกันฝนช่วยนะเนี่ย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 
เสื้อกันฝน
กันฝนมันใช่กันหนาวด้วย <laughs> two in one ครับโอ้โหสบายมาก two in one เนี่ย two in one เดี๋ยวตุย เย็นมากเลยครับเย็นมากอากาศดีมากเลย เดี๋ยวพาเดินเที่ยวชมนะครับ เป็นไงบ้างครับขึ้นมาเป็นไงบ้างใช้เกียร์อะไรขึ้นมา
เอาเกียร์หนึ่งครับผม
เกียร์หนึ่งตลอดเลยเหรอ
ครับสุด
ขาลงล่ะขาลงล่ะขาลงนี่เกียร์อะไร
น่า
เกียร์ก็หนึ่งเหมือนกัน
เกียร์สี่นี่ไม่ไหวลงห้วย
ขึ้นก็หนึ่งลงก็หนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
แต่ลงมาเย็นนี่เนาะ
เส้นทางขึ้นมามีมีแค่เพียงสองโค้งใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหมไม่ไกลใช่ไหม
โค้งซ้ายกับโค้งขวา
ไม่ไกลใช่ไหม
ซ้ายกับขวา ไกลมีซ้ายกับขวา
ไม่ไกลใช่ไหมสองโค้งเองใช่ไหมโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกลุ่ม ทั้งรถเล็กรถใหญ่นะขึ้นมาเที่ยวกันอันนี้ก็กลุ่มทีมงานผมทั้งนั้นเลยที่มาด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ขึ้นแค่หนึ่งด้วยกันครับสวัสดีครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะอันนี้อยู่ที่ไหนนะ
ไม่อายครับ
มันอยู่ที่ไหนนะ
ไม่อายครับผม
ไม่อายเหรอเฮ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวไม่อายเหมือน
ไม่อาย
<laughs> อ่าโอเคเที่ยวสนุกนะครับสวัสดีครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยกันครับ
ครับ แอลฮุมอนนะลุงน่ะ
อ่าตอนนี้พาขึ้นไปดูบริเวณลาน ลานที่กางเต็นท์นะลานกางเต็นท์
สูงที่สุดในประเทศไทย
อากาศเย็นมาก สูงที่ เนี่ยนะฮะกิ่วลมหรือว่าอะไรนะเมื่อกี้
ลานกลางเต็นท์สูงที่สุด
อุทยาน อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะฮะ จุดกิ่วลมนะฮะลานกลางเต็นท์ สูงสุดในประเทศไทยความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะฮะจากระดับน้ำทะเล ขึ้นมาเส้นทางสะดวกมีสองโค้งก็ถึงแล้วโอ้โหไม่ไกลขึ้นมาก็ใช้เกียร์ต่ำลงก็ใช้เกียร์ต่ำไม่มีสิทธิ์ใช้สูงครับเนี่ยเนี่ย อากาศเย็นสบายสบายโอ้โห อ่า พี่ตุยขอ ถ่ายภาพเดี่ยวไปที่ระลึกเพราะเพิ่งมาครั้งแรก ครั้งแรก สูงที่สุดในประเทศไทยเหรอ
เอาไปฝากเมียกะ
โอ
เอาไปฝากเมีย้กะ
อันนี้สูงกว่าดอยอินทนนท์นี่
หืม
กิ่วลมเหรอพูดถึงกิ่วลมนะ
ที่การกลางลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์
กลางเต็นท์เออลานกลางเต็นท์นะลานกลางเต็นท์สูงสุดในประเทศไทยนะคือกิ่วลม นะความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเล เอ่อเป็นไงบ้างเนี่ย เย็นโอ้โหลงมาก็เย็นแล้วใส่เสื้อกันฝนมาแทนเสื้อกันหนาวตอนนี้เสื้อกันหนาวเอาไม่อยู่ต้องใส่เสื้อกันฝน เอาแล้วครับไอเฮียเราดบไข่ครับ บอกว่าแรงไม่มีแล้วดบไข่
แล้วจับครับ
ถึงดอยผ้าห่มปกก็ดบไข่แล้ว ไหวแล้วเล่นไข่แล้วเฮียเรา นี่ฮะเยอะแยะเยอะแยะเลยครับนี่บรรยากาศนะฮะบรรยากาศ บริเวณจุดกลางเต็นท์กิ่วลมนะ อันนี้เราจะขึ้นไปอีกกี่กิโลนะหนุ่ม สามกิโลเมตรเหรอต้องใช้ เดินเท้าอย่างเดียวโอ้โหขึ้นไปถึงข้างบนแล้วแล้วเราจะขึ้นไปกันไหม คิดดูก่อน <laughs> โอ้ได้ละได้ละถ้าขึ้นไปต้องฝากเดินด้วยนะไปเส้นทางนี้ใช่ไหม โอ้เอารถเข้าไปไม่ได้เหรอ คนที่สูงสุดนี่สามารถเป็นยังไงมองเห็นอะไรบ้างจุดมันเป็นยังไงจุดตรงมัน
มองเห็นวิวทั่ว สามร้อยสิบองศา
เห็นหมดเลยอ่ะสามร้อยหกสิบองศาเลยอืม ขึ้นไปกี่ครั้งนะ
ยังเลยครับ
ยังอ่ะ เออมาที่มาพิสูจน์ใช่ไหมอ๋อเยี่ยมเลยเหมือนกันเลยอ่ะ นี่คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนะ ไว้กระเตาะมาเจอกับไว้กระแตะ ต่างคนก็ต่างมาเที่ยวครั้งแรกเหมือนกันแต่ยังไม่กล้าขึ้นไปนะผมขอบายก่อนเพราะว่าไอเฮียสวมชุดจะเดี๋ยวจะไปดอยอ่างขางกันแล้วเดี๋ยวกลัวไม่ทันเวลาโอกาสหน้ารอบสองเดี๋ยวจะมาใหม่ จุ๊บจุ๊บอ่าสวัสดีทุกคนอ่าครับเจอกันครับสวัสดีครับเที่ยวสนุกนะครับ ครับ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที หลังจากที่ไปเที่ยวดอยผ้าห่มปกมาก็จะเข้ามาเที่ยวดอยอ่างขางต่อนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เดียวกัน ตอนนี้เฮตุยบอกว่าถึงเวลาที่จะต้อง เพิ่มพลังงาน เพิ่มพลังงาน หากินที่ไหนก็ยากนะตอนนี้ก็มาอยู่ในที่ปากทางเข้าดอยอ่างขาง แวะเติมพลังก่อนนะ เดี๋ยวพาเข้าไปเที่ยวข้างใน ว่าจะหนาวเหมือนดอยผ้าห่มปกไหม เนี่ยรอสักครู่นะ ครับตอนนี้ก็ มาถึง ทางแยกจะเข้าไปดอยอ่างขางครับ นะ เข้าไปก็ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะ เข้าไปเที่ยวประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรเดี๋ยวพาเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับ ตอนนี้จะเข้าไปที่ดอยอ่างขาง นะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะเข้าไป ที่ดอยอ่างขางนะตอนนี้ก็อยู่ปากทางเดี๋ยวเตรียมตัวจะเข้าไปดอยอ่างขางครับ ตอนนี้ก็มาช่วยเจ้าหน้าที่นะฮะ พอดีสายไฟ หล่น สายโทรศัพท์ครับสายโทรศัพท์ถูกรถเกี่ยวลงมายก อันนี้ช่วยบริการหน่อยครับอำนวยความสะดวก ทางขึ้นดอยอ่างขางครับ อ่า biker พะเยาเห็นไหม biker พะเยาวันนี้มาทำมามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำด่านนะครับสายมันหลุดครับ ถูกถูกรถ นะฮะสาย นะสาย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 โทรศัพท์ มันถูกรถเกี่ยว ถูกรถเกี่ยวเมื่อกี้รถบรรทุกใหญ่ๆอ่ะเห็นอยู่ ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่ปากทาง เข้าดอยอ่างขางซึ่งมี ตู้ที่เขาช่วยค่าบำรุงสถาน ที่คนละห้าสิบบาทนะหรือคันละห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้เฮตุยก็ support ไปก่อน อ่าเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวข้างในนะฮะ สวนดอกไม้ฮะ
คิดว่ามาแบบแต่เหรอ
นี่เห็นไหม เอาออกไงไม่เห็นหน้า
เออจะว่าหยัง
กลัวโควิด เพราะใกล้ชายแดนพม่า ครับ ตอนนี้ก็พา มาเที่ยวชมนะฮะ นะฮะ อยู่บริเวณนี้เป็นจุดที่พักผ่อน จุดพักผ่อนครับ บริเวณนี้เป็นจุดพักผ่อน เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรทานไปดื่มกันก่อน เข้าไปข้างในนะ นี่ก็เป็นห้อง เป็นสโมสรอ่างขางนะครับ อันนี้ข้างในฮะ ข้างใน ก็มีบรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกัน พอสมควร นะ อันนี้ก็เป็น ร้านกาแฟโครงการหลวงนะ เดโยโปรเจกต์ครับ เดี๋ยวลองชิมดูว่ากาแฟที่นี่รสชาติเป็นไงครับ ข้างในร้านกาแฟโครงการหลวงนะ อันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศข้างในโครงการ ร้านกาแฟโครงการหลวง
เอาโกโก้ร้อนครับ
ตอนนี้อาเฮียของเรากำลังสั่งอะไร ผมเอสเดี๋ยวผมจ่ายให้ ตอนนี้สั่ง เอสร้อนหนึ่งโกโก้ร้อนหนึ่ง อันนี้เป็น สินค้าผลไม้เป็นอะไรเป็นของ ดอยคำนะโครงการหลวงครับ เยอะแยะครับ เป็นผลไม้แบบแพ็กเกจนะ มีชา มีอะไรฮะ เยอะแยะเลย ในสภาพไอเดียเรา นานๆมาที ข้างในบรรยากาศ ท่ามกลางป่าไม้และขุนเขาฮะ เป็นที่พักผ่อนและท่องเที่ยว ทุกวัยครับทุกวัย เป็นไงเฮีย มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
มาขมวนครับ
<laughs> เจ็บมากถอดเสื้อไม่ได้เลยเนี่ย ใช้ ทู in วัน เสื้อ ทู in วัน ใช้หน้าฝนมาใช้หน้าหนาวได้ด้วยครับ ความคิดของไอ้เฮียไม่งั้นตาย <laughs> ไม่งั้นขับรถมาไม่ได้มันหนาวหนาวจนสั่นเลย นะฮะ กาแฟโครงการหลวงนะฮะโครงการหลวงในดอยอ่างขางครับขอบคุณครับเดี๋ยวเช็คบิลดู รสชาติเป็นไง นี่ double shot แล้ว เป็นไงบ้างครับ โก้โก้ใส่นมเนี่ย <laughs> นมสดนมหมดอายุ อืม อืมก็ได้ กลมกล่อม
เดี๋ยวขาลงต้องระวังหนักง่ายนะ
เออก่อยไปละรู้แล้ว โอ้โหทางขึ้นมา
คนเราคนลง
ชันมากครับ
คนลงบ่าได้นี่
ชันมาก หักศอกหักศอกเลย
ไม่
ขาลงใช้ความระมัดระวัง
ลงเร็วอ่ะ ลงเร็วลงไปอ่ะ
ครับ ข้างบนนี่อากาศเย็นนะฮะเย็นจนถึงหนาวต้องใช้น้ำอุ่น กินอะไรก็ของร้อนๆ เสียงเปลี่ยนเลย นี่เวลา บ่ายสองนะเวลาสิบสี่นาฬิกาประมาณนี้นะอากาศยังเย็นเลยครับ เย็นมากจากเชียงใหม่ ตอนนี้เข้าสู่จังหวัดลำปางครับ จังหวัดที่สี่แล้วมั้งหนึ่งเข้าวังเหนือ อยากดูไหมครับ <laughs> เนี่ยไบเกอร์พะเยาอดไม่ไหวจากไหนมานะชัยปราการ อ่านไปเท้าอยู่ไม่ไหวแล้ว <laughs> หาตุยบอกขอผ่องขอผ่อง จะเข้าสู่วังเหนือแล้วครับ ครับตอนนี้ก็เวลา กี่โมงละยายตุย
หกโมง
โอ้สิบแปดนาฬิกาแล้วครับตอนนี้ครับ ออกจากวังเหนือมามาถึง แยกพระอุบาลีนะฮะหรือ แม่กาครับตอนนี้จะเข้าบ้านแล้วกลับมาถึงแล้ว ออกแปดโมงเช้า มาถึงหกโมงเย็น เป็นบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ขับรถทั้งวัน
โคตรเมื่อยเลยโคตรเมื่อย มือบีบพัดก็ไม่ได้
อะ
เออ
เย็น
เมื่อยปวดหมดอ่ะ
ปวด ปวดเย็นตุยไม่ไหว
ปวด
อากาศเย็นทั้งวันครับ
ห้าสามสี่ห้านี่ก่ะ
เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับ พาไปเที่ยว